อะไร เฮ้ยมีคนบ่นมาอะไรวะเฮ้ย มึงจะไปตั้งความหวังอะไรไปเยอะอะไรมากมาย นี่สมัครกัน 3-4 คนนะครับเห็นไหมไม่มีพรรคไม่มีพวกจับไม่ได้ของไม่ได้จับไม่ได้ของน้องไม่มีนะ เบอร์โทร
เขากำลังทักแชท
ทักแชทเลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กูบ้าไม้ด่าง Channel นะครับผม อย่ากดข้ามไปแม้แต่วินาทีเดียวนะครับ เพราะว่าคุณจะพลาดเรื่องราวดีๆ สาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้และมันสำคัญกับการที่คุณจะต้องเลี้ยงต้นไม้มากนะเว้ย ติดตามกด Subscribe นะครับ ไปถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ แล้วคุณจะได้เจอผม แล้วคุณจะได้ข้อมูลดีๆ จากผมจากกูบ้าไม้ด่างรวมทั้งเพจกูบ้าไม้ด่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ให้ดูอ่ะ
สุดยอดนะครับ
ให้ดู
แล้วตอนนี้ดูอยู่ไหม
อ๋อเขาจะสวดมนต์
อ๋อยังไม่ดูงั้นพี่ก็ไปสวดมนต์กับพี่ซะนะ โอเค โอ้โห โอ้ยคนเขาบนโน่นบนนี่บนหาเหวเยอะแยะตะแปะนะครับพี่อะไรนะคนชื่อเล่นอะไรนะ
ชื่อคุณพี่ตระกูล
พี่ต้นพี่อะไรนะ
พี่ต้น
ใช่ไหม
ต้นตระกูล
นั่งสวดมนต์แป๊บเดียว ได้ช้างขาวโอ้ยหานี่มาเฮ้ยหานี่มาเฮ้ย เฮ้ยเห็นไหม เห็นไหมพวกมึงต้องไปหัดสวดมนต์กันบ้าง เฮ้ยพวกมึงต้องไปหัดสวดมนต์กันบ้างนะ เอ้ยเหี้ยแม่ง เลขไม่ผิดนะเลขอันนี้ถูกแล้วฮะเอาอันนี้เก็บ
73 เก็บครับ
อ้าว รางวัลต่อไปครับรางวัลต่อไปเอ้ามีคนไปสวดมนต์ก่อน
ไปสวดมนต์
มีคนไปสวดมนต์ก่อน
เขียนแล้ว
ติดแล้วค่ะติดแล้วค่ะ
อันนี้เก็บ
โอ้โหอ้าวต้นนี้ก็ไม่น้อยหน้านะครับ
ต่อไปช้างด่างเหลือง
ชั่วโมงนั้นนะครับป๋าสมเกียรตินะครับเอฟต้นนี้ไว้ 57,000 นะครับใบที่4ออกมาแล้วนะครับ จริงๆเอาไปตั้งแม่สวยงามนะครับนี่แม่เขาสวยนะครับอันนี้จะเป็นหูช้างด่างเหลืองนะครับหูช้างด่างเหลืองตั้งแม่ได้เลยโอ้โห เอาแล้วไอ้ไข่หลับนะครับ ให้ไอ้ไข่กินข้าวเยอะบางคนนะฮะให้ไอ้ไข่เนี่ยวิ่งมา จับไข่ใส่มือเลยเอ้ย เอา มาเลยคนต่อ โอ้โห เอาเลยเอาเลย
ดีใจไว้ก่อนเดี๋ยว
มีแถวนี้มีคนหน้าซีดหลายคน หวังไม่เยอะบนอะไรไว้บนอะไรไว้
บนไข่ช้างก็พอแล้วพี่ผมน่ะ
อ๋อบนไข่ช้างโอ้ยสงสารจริงๆมันไม่มีใครรู้หรอกกูยังไม่รู้เลย
น้อย
เอา โอ้โห เอาเลย ไม่รู้ว่าผมจับได้ของใครผมก็รีบจับออกมาผมจะไม่เลือกนะครับผมสงสารคนที่ผมปล่อยนะจับได้ก็คือจับเลยนะครับก็คือคนนั้นเขาเป็นผู้โชคดีจริงๆนะฮะ รางวัลที่สอง รางวัล หูช้างด่างเหลืองต้นแม่ ใบ ที่สี่กำลังจะออกตอนนี้เอ้ยใบที่ห้ากำลังตั้งท้อง จะเป็นของเอ้ยคุณตระกูลเขาส่งข้อความมาแล้วไอ้เหี้ยเขาไม่มีสละสิทธิ์ต่อมึงเขาไม่สละมึงไม่ต้องหวังเลยกูว่าเขาไม่สละสิทธิ์ที่มึงแน่ๆอะ <laughs> หวังว่าจะมีคนใจบุญว่าเอ้ย ผม รู้สึกว่าไม่อยากได้ช้าง ผมช้างขาวเนี่ยผมเบื่อผมรู้สึกว่าผมอยากจะสละทิ้งผมก็จะเลิกกับเมียผมเลิกแม่งทุกอย่างเลยเขาจะมึงไม่ต้องหวังเลยนะว่าเขาจะสละสิทธิ์นะไม่มี นะครับกูว่าเขาเอา หูช้างด่างเหลืองก็ไม่ใช่รางวัลเล็กของพวกมึงนะครับเป็นรางวัลใหญ่อีกรางวัลหนึ่งนะครับ รางวัลใหญ่อีกรางวัลหนึ่งนะครับมูลค่าไม่ต่ำกว่า50,000ก็57,000ก็60,000นะตีไป60,000แล้วกัน ให้เครดิตของพี่สมเกียรตินะครับ แต่ผมจับเอาของต้นไม้พี่สมเกียรติมาผมต้องไปจ่ายตังค์เขานะเนี่ย วันนั้นนะครับโอเคจัดไป ผมจับได้ใครมันไม่รู้ว่าใครจะอยู่ในวงมือผมนะจับก็หยิบขึ้นมาเลยโอเคไหม
อ่ะพี่แอนไปเตรียมตะกร้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ล่อทรายเลย การเลย
เอาละมึง
มาแล้วมาแล้ว
จะล่อทรายกันแล้วอ่ะ
จะ
จะล่อ
เพื่อจะสละทางโลก ไม่ทางไม่มีทางใครก็ไม่รู้ กูก็ไม่รู้ว่าใคร เลขที่ออกคือ พัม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  พัม เอ้ยใครวะ ไอ้
ไม่มี
ไอ้ ไอ้วัวเลขสองตัวเปล่าเลขหนึ่งตัวเปล่า
มันอยู่อีกด้าน
เอ้ย เอ้ย
ตุ๊บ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 
เอ้ย เอ้ย
มันยังไม่โผล่ยังไม่โผล่
ลูกปิงปองเปล่าพวกนี้
ไม่มีป่า
มี
ต้องมีตัวเลขสิ
โอ้
เฮ้ย
สองตัว
3 6
โอ้
3
363
เพิ่งสมัครกันเลยเนี่ย
เพิ่งสมัครเลยเฮีย โอ้ย
363
363นะครับ
คุณ อิสเนลอ่ะที่พี่ทักอ่ะ อิสเนลแมท ที่พี่ว่าชื่อแปลกอ่ะนี่นั่นแหละ
ไปแอนเผากระถางทิ้ง
อิสแนล
อิสแนล อิสนาวหมาดเย็ดนี่นะ
มาดเยด
หมาดเย็ดต้องขอโทษนะครับพี่ผมอ่านตามเนี้ย
มันชื่อ
สระเอหอหีบยอยักษ์ดอเด็กก็หมาดเย็ดอะ เอาไม่รู้ละ
เขาสะกด
ผมขอโทษผมอ่านผิดขอโทษ
เขา
ยินดีไปด้วยเลย
สะกดภาษาอังกฤษไง MUD
363นะมึง
YED
ถูกไหม
ใช่
อีสแนลหมาดเย็ดนะครับ
เพิ่งสมัครเลยอ่ะ
หมาดเย็ดเอาเลยเอาเดี๋ยว
ใช่ อ่ะโทรรางวัลที่สองโทร
ถือก่อนโทร
เดี๋ยว
ต่อโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะขอหาเบอร์โทรก่อน
เมื่อกี้จะสวดมนต์คนนี้กำลังจะทำอะไรอยู่กูอยากจะรู้จริงๆ
อาจจะละหมาดก็ได้อ่ะ
ขอดูหน่อยขอดูชื่อหน่อย
เออเหรอ
อิสอยู่เล่น
ชั่วโมงนี้เขากำลังละหมาดกันใช่ไหม
ไหนอิสแนลอยู่ไหนพี่
อิสแนล
363อ่ะ
มาเจีย
สมุดอยู่ไหนอ่ะนี่
เมื่อกี้พี่เขาสมุด
นี่
สะกดไม่ถูกเลย
อีสันโอ้โหก็ผมยังเมื่อกี้ผมยังทักชื่ออยู่เลยว่าเออนามสกุลแปลกๆอยู่นะครับ
IS ชื่อนี้แปลกดีเท่ดี
เฮ้ยเขียนเอาไว้เลยนะไปผมถ้าเป็นผมผมมาไปแทงเอา
เอก
73กับ363อ่ะเอาแทง
เอามาแล้วมาแล้ว
เบอร์
เบอร์ได้เลยใช่ไหมเอาจดมาดิ
พี่ต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยนะเนี่ยมาชื่อเนมเพราะว่าเขาอ่ะไม่ใช่คนไทย
แน่นอน
<laughs> ต้องอังกฤษเลยนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้พี่อะไรนะ
อิสแนนครับอิสแนน
มาเย็นนะครับพี่
นามสกุล
ขออภัยที่ทุกคนเข้าใจผิดเพราะผมนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะอันนี้พี่รู้ตัวแล้วใช่ไหมว่าพี่เป็นผู้โชคดี
ครับรู้อะไรครับ
รู้แล้วใช่ไหม เนี่ยกระโดดหัวโขกเตะอะไรนะฝ้าเพดานหรือยังนะ
โอ้พี่ตกใจมากเลยกินส้มตำอยู่
อยู่จังหวัดอะไรคะ
ตกใจไอ้พี่อยู่จังหวัดอะไร
อยู่จังหวัดสตูลครับ
สตูล
อยู่สตูล ตอนนี้เลี้ยงไม้อะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้มี หูช้างด่างเหลืองแต่ว่ามันด่างน้อยอะพี่
เอามีด่างน้อยอ่ะตกลงพี่จะสละสิทธิ์ใช่ไหมอันนี้
ไม่ครับไม่
<laughs> อ๋อมีด่างลุ้น
ใช่ครับมีลุ้นด่างอยู่แต่ว่านั่นแหละ
อันนี้ไปไม่ต้องลุ้นแล้ว
อยากได้ด่าง
โอ้โห โอ้โห
กำลังเก็บตังค์อยู่ครับ
โอ้โหพี่อยู่อะไรนะจังหวัดอะไรนะ
สตูล
สตูล
อยู่สตูลโอ้ยอยู่เมืองบอลด้วยนะบอลสตูลเพียบเลย บอลดำสตูลโอ้โหแล้วสมัครเดือนไหนครับ
ก็สมัครวันนี้ไง
เมื่อนี้
สมัครเดือนนี้เหรอ
สมัครเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้เนี่ยสมัครเมื่อกี้อ่ะ
เอ้ยเรื่องจริงเหรอ
จริง
ใช่ก็สมัครเมื่อกี้ไง
รหัส36
อะไรวะ สมัครเมื่อกี้เลยจับได้เลยเหรอ
พี่กำลังละหมาดอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้อีกคนหนึ่งกำลังเตรียมสวดมนต์
เมื่อกี้อีกคนหนึ่ง สวดมนต์อยู่เมื่อกี้พี่ละหมาดอยู่ไหม
ละหมาดแล้วเมื่อกี้
เอาละหมาดแล้วด้วย
เอาไปเข้ายากันจะได้
เอ้ย เอ้ย เอา โอเคเอาปรบมือให้พี่เขาได้ไหม
พี่
เออเอามา
ด้วยนะคะถ้าอิงแจ้ง
โอ้ยสุดๆคนหนึ่งก็สวดมนต์แล้วได้อีกคนหนึ่งละหมาดรอบหน้านี่ไม่มีคนดูกูแล้ว
เอาให้ดูนะคะ
รอบหน้านี่จะไปละหมาดไปสวดมนต์กันหมดแล้วกูว่างานเนี้ย
เอาต้นให้เขาดูพี่
โอ้พี่เห็นยังเห็นต้นยัง
อะไรนะครับ
เห็นต้นหรือยังเมื่อกี้
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
โอ้ยด่างนะด่างสวยนะนี่แม่สวยนะ
ครับ
เนี่ยตั้งแม่ได้เลยอ้าวโอเคอ้าวเรียบร้อย อ้าวโอ้โห
เอาไว้นี่ไหม
เออเหอะเอา
วางแบบนี้จับดีๆเดี๋ยวเขาคอหัก
รางวัล
จะมาวางตรงนี้ก็ได้พี่
วางข้างหลังก็ได้ค่ะ
มาวางวางข้างหลังไปเลยก็ได้มาวางข้างหลังเลยจะได้โอ้โหสุดยอดว่ะเพิ่งสมัครเมื่อกี้เว้ย
รางวัลที่สามต้นไหนดี รางวัลที่สามต้นไหนคะ
โอ้โห
มีออดิบน้อย
เพิ่งสมัครเมื่อกี้
ต้นนี้อะไร
ไม่รู้นะนี่มันโชคใครโชคมันนะผมก็ไม่ได้ไปซิกแนวไปอะไรของเขานะ
อันนี้ออดิบน้อยที่พี่บอยซื้อ
ไปแซวนะสกุลก็อยู่ดีๆนะไปจับของเขาได้เฉยนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะมือกูไม่มีแม่เหล็กนะมึง โอ้ยไปอิสริยะบอกใครไปสวดมนต์ก่อนนะ